หลังจากที่เชฟแกะไปตีไก่มา สีหน้าก็บ่งบอกถึง <laughs> ก็ให้พี่น้องรู้ว่า ให้ทายว่าในกระทะคืออะไร <laughs> หลังจากที่เซียนแกะไปตีไก่มา <laughs> ให้ทายว่าที่อยู่ในกระทะเนี่ย คืออะไรหลังจากที่เซียนแกะไปตีไก่มาด้วยใบหน้าอย่างนี้ ยิ้มแย้ม เหมือนยักษ์เลย <laughs> เอาแกะตามสั่ง อร่อยทุกอย่างครับ เที่ยง 11 โมงเช้าถึง 3-4 ทุ่ม กะเพราเนื้อยี่ลา อาหารตามสั่ง ยำโบราณใส่ถั่ว ลิสง กับผงกับข้าวกับแก้มข้าวกล่อง นี่ดูนะครับดูนะครับ นี่ครับหลังจากที่ไปตีไก่มา
ไฟส่องไฟส่องไฟ
มันเห็นอย่างนี้มันก็ไม่ชัดเลยดิ
นี่ไง
นี่ครับเห็นไหม หลังจากที่เชฟแกะไปตีไก่มา มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs>
ใส่ยังก็
มีสตอด้วย เอ้ยไม่สตออะไรวะ มะเขือพวง <laughs> ไม่ใช่สตอดีกว่ามะเขือพวง
หรือว่าสตรอเบอรี่อะไร
<laughs> มาชิมกันได้นะครับ
หรือว่าเบอรี่
แวะมาแต่งกันได้แวะมากินกันได้ แกะตามสั่ง อยู่ตรงข้ามคลินิกรถเก่าหรือร้านก๋วยเตี๋ยวตะลิด เปิดประมาณนัก 11 โมงครับ ปิดก็ประมาณ 4 ทุ่ม แวะมาชิมกันหากันได้นะจ๊ะ แกะตามสั่ง จ้า